สวัสดีครับ พี่น้อง เดินทางกันครับ ตอนนี้อยู่กับลำลูกกาคลองสิบสาม ไปบางน้ำเปรี้ยวครับ ไปส่งของที่บางน้ำเปรี้ยว ครับดูทางไปนะครับ สาม ฝนฝนจะตกอีกแล้ว น้อง ตกอีกแล้ว ครับคุย สัพเพเหระ วันหนึ่งผมก็เดินทางวัน แปดชั่วโมงครับ เช้าก็ไปกทมมาครับ เออ เอาของ จากอำเภอป่าโมก ไป ที่ อำเภอบางเปรี้ยว ดูกันไปดูกันไปยาวๆเลยครับ ข้างหน้าก็เป็นทาง คลองสิบหกรังสิตครับ ตอนนี้เราต้องเข้า คลองสิบหกก่อนครับ กรมทางหลวงสองทาง ก็ยางมอเตอร์ไซค์นี่ เป็นหลุมเป็นบ่อครับ นะแต่ก็นึกไม่ออกเลยว่าเป็นยังไง เป็นตัวนี้แมวตาบอด เหลวนะ จับตรงไหนก็เหลวทั้งนั้น ตรงไหนก็เหลวทั้งนั้น ไหนก็ นะ เออ มีสาม เลย ไม่เราต้องสี่นะนี่ แมวตาบอดมันไม่ใช่มันรอดนะ โดนไปเยอะแล้วนะ ป่านนี้หลายแสนแล้วเหรอ ป่านนี้มัน ได้หลายแสนแล้วเหรอ ขนาดนี้ มันจะในไลฟ์นี่ อะไรแมวตาบอดแมวตาบอดกันเลย โดนไปว่าว่ากูหรือเปล่า โดนไปหลายแสนแล้ว ป่านนี้นอนขวาเลย ทำผู้หญิงอย่างนี้เลยเนี่ย แล้วมึงจะทำกับกูหรือเปล่าวะ หายเลย ได้ ป่านนี้โดนไปหลายแสนแล้ว จะนับสามนับสี่ นะ เออยาด้วยนะ ยานยานไม่ใช่ ยานเนี่ย ยานอวกาศเนี่ยส่งแมวตาบอดเข้ามา แมวตาบอดจะโดนไหม เหลือแซงคนอื่นเข้าไปแล้วเหลือตอนนี้ เป็นอันดับหนึ่งแล้วอ่ะ เหลือตอนนี้แม่งเป็นอันดับหนึ่งแล้ว นะโดนโดนแมงดานาสูบเลือด แมงดานาไม่ได้กินแมลงนะ สูบเลือด สูบเลือดนะ เออ เออใช่ครับ ไอ้ที่กรรมร่วมกัน ตอนนี้ก็ชาติที่แล้วก็มีกรรม นะ เอามาไลค์นะครับเอาให้ได้พันไลค์นะครับนะให้ไลค์ฝั่งไหน อย่าเสียในความรู้สึกตัว เชื่อผมนี่แมวตาบอดแม่งโดนไปหลายแสนแล้ว ผมไม่อย่างนั้นมันไม่ผมขนาดนี้หรอกนะ แล้วขนาดนี้ เอาฝากไลค์นะครับ ตาย คนอาย จับได้ ไม่รู้เจ้าได้ไอ้ติ๊กถามเลย ว่าหน้า เธอไว้ตรงไหนหน้าด้านยังหน้าด้านอีกนะ นะเออ ยังหน้าด้าน ออกมาพูดว่าผู้หญิงเลย แล้วไม่ยอมรับด้วยนะ ยอมรับด้วยนะ ยอมรับเรื่อง ยอมรับ เรื่องสลิปนะ อย่า มันไม่ใช่เรื่อง คือคือไม่ยอมรับไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหลักฐานเนี่ยโจ๊ะ หลักฐานเนี่ยจัดจ้า นะ หลักฐานจัดจ้าเลย น่าอายอ่ะ ใครมีพี่มีน้องมี ลูกแบบนี้อาย ตั้งฉายาเป็นดาเลย โคตรอายเลยแล้ว ไอ้อย่างคนอื่นนี่ก็ยังไม่ชัดนะเอาตรงๆที่เราไปด่าหรือว่าคนเนี่ยก็ไม่มีหลักฐานและชัดเจนเท่าไหร่ ไอ้เรื่องนี้แม่งเขาเอาสลิปมาเลยอ่ะ นะ เอาสลิปมาเลยอ่ะเอามาชูเลยอ่ะ มีชื่อมันอะไรมันจบ แม่งเสร็จแล้ว นะ แม่งไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะนะ สลิปมันมีเพียบเลย นะ ไม่ชอบอ่ะ เราย้ำมาตั้งแต่ก่อนแล้วว่าหมาการกินยืมเงินกันไม่แปลกแต่แปลกตรง ยืมแล้วไม่คืน และย้ำอีกครั้งการคบหากันบนโลกมันเหมือนกับบนโลกโลกออนไลน์ อย่าให้ใจใครมาก จะเจ็บช้ำน้ำใจแบบนี้ ทีหลังก็เราไม่มีวันรู้เลยว่าตัวตนที่แท้จริงคนที่เราคบหาลึกๆแล้วมันน่ากลัว ขนาดไหน โดยเฉพาะคนที่อ้างตัวว่าเปิดหน้านี่แหละร้ายสุดที่ดังเลยป่ะเนี่ย แมงดาใช้ความเป็น อ้างตามหาความยุติธรรม ให้หลานบังหน้าแต่เนื้อแท้แล้วทำกับหญิงหลายคน ทำกับผู้หญิงหลายคน หลายครั้ง บางคนไม่กล้าบอกความจริงเพราะกลัวอับอาย กลัวโดนคนต่อว่าว่าโง่ ว่าไม่เชื่อมันได้ไงสภาพมันแบบนี้ เราอยากให้มองอีกมุมนะผู้หญิงคนนี้รักมันด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ ให้ทุกอย่างที่มันต้องการ หรือให้แม้กระทั่งไม่ได้ขอ ไม่ว่าจะวันเกิดวาเลนไทน์อยากกินเบียร์ก็โอนให้ อยากสร้างกิจการครอบครัวก็ทำให้ คำถามคำเดียวจะมีคนบนโลกใบนี้สักกี่คน ที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องเรามาโอนให้เรา เวลาปีกว่าเป็นเงินทั้งสิ้นสามแสนบาท โดยที่หวังเพียงสร้างครอบครัวด้วยกันนะ นะ จะมีสักกี่คนที่กล้าความจริงมาเปิดเผยให้โลกเราได้รู้นะครับนะ สวัสดีคุณเจพีนะครับดูย้อนหลังขอบคุณมากนะครับนะ ผู้ชายคนหนึ่งรับเงินจากผู้หญิงคนหนึ่งหลักฐานชัดเจน โดยที่นางต้องทนกับความอับอาย เมื่อนางต่อว่าพ่อแม่พี่น้องนางตะลึงและต้องสู้กับผู้การตอแหล ไปวันๆกับคนพวกนี้ทำไมนางถึงกล้า เพราะนางไม่ต้องการให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อแบบนางอีก ไม่ต้องการให้ใครมาทนทุกข์ทรมานแบบนางอีก คนแบบนี้สมควรได้รับคนเกลียดมาก รวมถึงผู้มาตัวมันตัว แต่นี่ยาวนะ เพราะการใช้แต่เงินคนอื่น ไม่เคยควักเงินตัวเองแม้แต่บาทเดียว กินเหล้ากินเบียร์ยังต้องให้ผู้หญิงออกให้ ดูเองตัดสินเองแล้วกัน นี่คือหลักฐานคลิปโอนเงินเกือบทั้งหมด ที่เคยเกิดขึ้นจริงในเรื่องราวนี้ และยังมีแชทสนทนาต่างๆอีกมากมาย จะขอเก็บเอาไว้ในเรื่องคดีความที่เกิดขึ้น ถ้าคืนเงินเขาไปบ้างบางส่วนเรื่องแบบนี้คงไม่เกิด แต่ไม่สำนึกไม่เคยยอมรับโกหกตอแหล หลอกลวง เอฟ ซี ไปวันๆความเป็นมนุษย์มันหมดไปแล้วไอ้พวกจิ้งจอกสังคม นะนางแมวตาบอด นางแมงดาไปให้สุดในที่จักรวาลนี้นะ ทีเด็ดจะตามมาเร็วๆนี้อีกไม่นาน ไม่พูดเยอะเจ็บคอ แมวตาบอดแทนที่จะทำตัวเป็นผู้ใหญ่ให้สมกับสังขารตัวเอง ไม่ด่าเจ็บจะเลยอ่านรอบนึง แมวตาบอดแทนที่จะทำตัวเป็นผู้ใหญ่ให้สมกับสังขารตัวเองแต่เปล่าเลยเห็นดีเห็นงามและมองข้ามความเหี้ยที่ผู้ชายหน้าตัวเมียทำกับผู้หญิง และผู้หญิงที่จ่ายเงินให้ ผู้ชายที่เหี้ยใช้ที่ความรักเป็นเครื่องมือ ด้วยความเป็นผู้หญิง ทั้งที่ตัวเองก็มีลูกสาวทั้งคู่ จิตสำนึก ความเป็นคนคงหายไปพร้อมกับสมอง ไม่คิดบ้างหรือว่าลูกสาวตัวเองอาจจะเจอผู้ชายหน้าตัวเมียสันดานระยำกระทำบ้าง ความอัปรีย์ความจังไรเก็บไว้บ้างก็ได้อย่าเอาออกมาโชว์สังคม อีกจังเวรถ้วยอะไรอุบาทชาตินี้ นะ น่าสงสาร ผมแม่ตาบอดก็มีลูกผู้หญิงสองคน ระวังนะเวรกรรมมันจะตกนะจะบอกให้ เออ นะ นะ ระวัง ดูสังขารตัวเองบ้างแมวตาบอดเอ้ย เราเล้าเหย่แล้วจับตรงไหนก็เหลวตรงนั้น โอ้โหยังไม่หลงมันอยู่ได้ ไม่อยากไม่อยากเชื่อมันมีอะไรน่าหลงไหลวะ ไม่ชาละวัน ไม่ชาละวันนี่ โอ้เสียหมาเลยอะนะ แบบนี้นะ เสียหมาเลย แล้วไม่กล้า คนพวกนี้แม่งไม่กล้ามายุ่งกับใหม่ชาละวันอ่ะ เสียหมาจริงอ่ะ นะเอาขาดเจ็ดสิบไร่ ใช่ไม่ใช่ครับ ใช่เจ็ดนี่ ไปหาถาม ไม่ได้ เสียหมาเนี่ย ตัวเองอายุเท่าไหร่แล้วมีลูกสาวสองคนเดี๋ยวเวรกรรมแม่งจะตกมาที่ลูก นะ เอาเงินมาปนเปื้อมา ไม่น่าเรา เมื่อเช้าขึ้นไลฟ์แบบหน้าเสียเสียเหมือนกันนะ แบบแม่งโดนใหม่ชาละวันจับ แล้วไม่ใช่แค่นี้นะ มีคดีแล้วนะจะบอกให้ มีคดีแล้วนะเขาเขาเขาเรื่องนะ ไม่รอดแล้ว มึงมึงมึงแล้วมึงยังบอกกูอีก เอามาแฉเอาเอา เอาไอ้คุยกันมาแฉเอาเอาคลิปเสียงมาแฉ เตรียมตัวเธออีกสองคดี นะโชคดีนะแมวตาบอด เออ ของฉายานะแมวตา โอ้ไม่นะมันหมา สาวสองคนนะแหมนึกว่ายังสาวเฮ้ยสายอิจฉาคิดไม่อิจฉานะ นึกว่ายังสาว จับมันตั้งไหนก็เหลวขึ้นมาทำไม นะ ตายแล้ว แมวตาบอดนี่ตัณหากลับดีกว่า เรียกว่าตัณหากลับแล้วเราอะนะ นึกว่านึกว่า มันจะให้หมดตัวก่อน หมดไปเยอะแล้ว เยอะแล้วใช่ไหม โอ๊ยตาย ตายแน่ แล้วเป็นคดีนะเรื่องนี้ ไม่เป็นไร รอคนที่มาแฉมัน พี่ธนาให้กำลังใจ นะให้กำลังใจ นะแล้วช่วยขุด ช่วยกระทืบ เอามันให้จบ ผู้ชายแบบนี้อย่าให้มีในโลก
ครับ ออกจากตลาดคลองสิบหกมาแล้วครับ
แมงดานาแบบนี้นะ สวัสดีพี่สาว นะ แมงดาแบบนี้อย่าให้เป็น
ตอนนี้ก็มุ่งหน้า
นะ
ไปอำเภอ
เอาให้ติดคุกไปเลย
บางน้ำเปรี้ยวครับ
จริงๆคดีแบบนี้นะจะบอกให้ ชอบโกงมันนะครับ นะ เออสวัสดีแม่นิกครับ ลงทุนไปเยอะแล้ว เห็นแล้วหัวมันผมเห็นแล้ว มีคนส่งรูปมาตอนแต่งงาน แก่แล้ว อยากได้เด็กๆไง เยี่ยมหวาน มีคนส่งรูปมาให้ดูเห็นรูปเห็นหน้าหมดแล้ว เอาขาดสามสิบไลค์กดไลค์ด้วยนะครับนะแบ่งพัน ไม่ไม่ไม่อยากเชื่อเลยนะ ไม่อยากเชื่อเลย จริง นะ คนก็แฉเลย นะ
โอ้วันนี้ฝน ฝนตกอีกแล้วก็ลุม
อยากเจอภาพพิสดาร
มืด
อยากเจอภาพพิสดาร แก่แล้วมันเล่นไม่ได้ คนอายุห้าสิบขึ้นนะ ภาพมันขึ้นแล้วเบสิก เบสิก ยังไม่ได้เอาหมด สวัสดีคุณวิลาวันนะครับนะ แค่นี้มันก็อาบอายแล้วไปอ่านดูนะครับนะ
โอ้น้ำท่วม
ในโพสต์ คนของใหม่ชลวัน ไปอ่านดูครับ
เยอะกว่าเก่า
นะไปอ่าน เลยนะครับนะ โอ้แสบอ่ะด่าแสบเลย นะ
ครับขอลงไลฟ์ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เออ ปล่อยนะครับ จะเข้าข้างเลยไม่เข้าข้างเกี่ยวกับเรา